สองตัวแกะให้ด้วย
อุ้ย เอาแล้ว
ว้า
กูอีกแล้ว
ย
เก่งมาก
นะฮะอุ้ยแล้วเขาก็ไม่รู้สิว่าใครเป็นคนเอามาให้
เฮ้ย แบบแกะดิวะ
โอ๊ฟ
สามตัวได้อีดอกเลย
มันกุ้งมันกุ้งเก็บ
เขามีแต่สามตัวตรงอันนี้สามตัวงอ
โอเคนะครับ
อุ้ย
จะโกรธกันทำไมวะ
อีเออจริงเชียงใหม่พ่อก็ไม่อยู่ ลันลาค่ะลันลา
เออ
จักรจันทร์ลันลา
ไม่คือทอฝันไปเกิดแล้วมึงตอน คือแบบให้โคมลอยเลย
ดาวตกเห็นผีได้ ดาวตกช่วยคุยกับทอฝันได้เลยค่ะ ทอฝันอาจจะบอกว่ามึงลันล่าเลยมึงอย่างเงี้ย
เคลียร์ จีบเลยแก
เอาเลยแกพี่พี่เชื่อ
พี่ช่วยตลอด พี่รู้อยู่แล้วว่าน้องชอบอะไรเงี้ย
สานฝันให้พี่ด้วยฝุ่นพี่ พี่คงทำต่อไปได้แล้วฝุ่นช่วยฝันฝันกับฟ้าให้พี่หน่อย
มึงคิดว่าจะมีที่ทอฝันมามาปะแล้วแบบดาวตกเห็นละ มันมีปะวะมึงคิดว่าจะมีปะ
อุ้ยเออเพราะเพราะดาวตกมี sixth sense นี่
ใช่เห็นผีนี่ในตัวอย่าง